สวัสดีจ้ะพี่น้อง เข้าครัวอีกแล้วทำกับข้าวอ่อมกบนะคะ มาค่ะพี่น้องกำลังอ่อมกบรวบรัดตัดตอนจ้ะพี่น้อง ตำพริกค่ะ ตำพริกใส่ตะไคร้หัวหอมอ่อมกบใส่บวบพี่น้อง ต้มกบให้เปื่อย ต้มกบ อ่อม เฮาต้มให้มันเปื่อยแล้วเฮาจังค่อยใส่ เนี่ย เปื่อยแล้วพี่น้องเปื่อยแล้ว เปื่อยเสร็จแล้ว เราก็ใส่บวบพี่น้อง แกงอ่อมกบใส่บวบพี่น้องใส่ไปเลยพี่น้องรวบรัดตัดตอน แกงแบบบ้านๆเฮานะพี่น้อง แกงอ่อมกบ รอบสุดท้ายเฮาก็ใส่นี่ ต้นหอมใส่หอมเบิ่นใส่ ผักขะแยง ใส่ผักขะแยงใส่ผักชีแล้วแต่คนเฮาชอบพี่น้อง แล้วแต่คนชอบคนมักเด้อ เนี่ย แกงอ่อม มาเบิ่งแกงอ่อมอีสานบ้านๆแกงอ่อมกบใส่บวบ แซ่บ หอม เสร็จแล้วเราก็ ดูเฮาก็เบิ่งว่าบักบวบมัน สุกยัง บักบวบ สุกแล้ว เราก็ปรุงเครื่องพี่น้อง เราก็ปรุงเครื่อง ใส่ผงนัวลงไป แล้วก็ชิม ชิมเบิ่งพี่น้องว่ามันจางหรือเค็ม จาง แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลา เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักชี บักบวบก็จะใส่สุกแห้ง แล้วเราก็ใส่ข้าวคั่วไปหน่อยนึง เพื่อความหอม แล้วก็ปิดฝาเดือดสักพักเราก็ยกลง เสร็จเรียบร้อยแกงอ่อมจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากแกงอ่อมกบใส่บักบวบพี่น้องเนี่ย หอมห่วยห่วยเลยพี่น้องจ้า มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากแซ่บหอม เอ้ย มา มาพี่น้อง มาเด้อ ไผอยาก มา มาค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จ้าพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า